สวัสดีครับชาว Easy Car วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องความปลอดภัยของรถยนต์ และรถที่มีความปลอดภัยต้นๆของโลก นั่นก็เป็นใครไปไม่ได้ครับ ที่ได้รับการการันตี นั่นก็คือเจ้า Tesla Model สาม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ การที่คนหนึ่งคนจะเลือกซื้อรถยนต์นะครับ นอกจากเรื่องดีไซน์และสมรรถนะแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนคิดนั่นก็คือระบบความปลอดภัยนะครับ และรถยนต์ที่มีความปลอดภัยสูงเป็นระดับต้นๆของโลก นั่นก็คือเจ้า Tesla Model สาม ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ และความปลอดภัยของ Tesla Model สาม ที่บอกเนี่ยมันเป็นยังไงกัน เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะครับ การทดสอบระบบความปลอดภัยของยานยนต์นะครับ ก็จะมี สอง องค์กรจากสหรัฐ องค์กรแรกนะครับจะเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐนะครับ มีชื่อว่าองค์กรบริหารความปลอดภัยบนท้องถนนของสหรัฐอเมริกา หรือชื่อย่อว่า เอ็น เอช ที เอส เอ นะครับ โดยหน่วยงานนี้นะครับก็จะมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลทางด้านความปลอดภัย ในด้านของการจราจรทางบกเป็นหลักนะครับ ส่วนอีกหนึ่งองค์กรที่สำคัญที่มีส่วนในการทดสอบรถยนต์ Tesla Model สาม นะครับ มีชื่อว่าสถาบันประกันภัยเพื่อความปลอดภัยบนทางหลวง หรือมีชื่อย่อ ไอ ไอ เอช เอส นะครับ โดย สอง องค์กรนี้นะครับ จะมีการทดสอบรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป แต่หลักๆแล้วการทดสอบก็จะแบ่งออกเป็น สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือด้าน Active Safety และก็ Passive Safety ถ้าความปลอดภัยแบบ Active Safety นะครับ ก็จะเป็นความปลอดภัยแบบเชิงป้องกัน นั่นก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ เช่นระบบกระจายแรงเบรก ดี บี ดี เบรกฉุกเฉิน เอ บี เอส อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Passive Safety นะครับ หรือที่เรียกกันว่าความปลอดภัยเชิงแก้ไขนะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือความปลอดภัยที่ช่วยลดอาการบาดเจ็บความรุนแรง หลังจากที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือการชนเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นระบบถุงลมนิรภัย หรือว่าด้านโครงสร้างความแข็งแกร่งของตัวรถนะครับ พอจะเข้าใจระบบทดสอบความปลอดภัยของตัวรถแล้วนะครับ แล้วทำไม Tesla Model สาม ถึงได้เป็นรถที่มีความปลอดภัยสูงสุดเป็นเบอร์ต้นๆของโลก ส่วนที่หนึ่งที่ทำให้ได้รับความปลอดภัยก็คือด้านโครงสร้างความแข็งแกร่งของตัวรถของ Tesla นะครับ ซึ่งจุดเด่นของโครงสร้าง Tesla Model สาม นั่นก็คือ อย่างแรกนะครับ เจ้า Tesla Model สาม เนี่ยไม่มีเครื่องยนต์นะครับ แล้วมันช่วยเรื่องอะไร ก็คือปกติแล้วการออกแบบรถยนต์นะครับ เขาจะเว้นช่วงว่างด้านหน้าและก็ด้านหลัง เพื่อซับแรงกระแทกในเวลาที่ชนนะครับ โดยถ้าเป็นรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปทั่วไปนะครับ มันจะมีพื้นที่น้อยเพราะว่ามันมีเครื่องยนต์อยู่ ทำให้การซับแรงกระแทกเนี่ยทำได้น้อยกว่ารถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ ส่วนจุดที่สองก็คือด้านโครงสร้างของตัวทางรถนะครับ ที่มีการออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีเสา A และเสา B ที่เป็นขนาดใหญ่ ส่วนในเรื่องของหลังคาเป็นหลังคากระจกนะครับ หลายๆคนจะมองว่ากระจกจะมีความแข็งแรงหรือเปล่า ซึ่งครั้งแรกแอดมินเห็นก็คิดว่าเป็นแบบนั้น แต่จริงๆแล้ว Tesla ได้คิดไว้มากกว่านั้นนะครับ หลังคาโครงสร้างกระจกของเจ้าโมเดล สาม นะครับ มันได้ถูกออกแบบมาจากกระจกนิรภัย สอง ชั้น และตรงกลางยังมีส่วนวัสดุของเจ้ายูริเทนอยู่ด้วย ทำให้เจ้าโมเดล สาม สามารถรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดพันสองร้อย กิโล หรือถ้าคิดเป็นน้ำหนักของตัวรถก็เป็น สี่ เท่าของน้ำหนักตัวรถเลยนะครับ และสถาบัน ไอ ไอ เอช เอส ยังได้รับการทดสอบ หลังคาของเจ้า Tesla Model สาม เนี่ยยังสามารถทนต่อการรับน้ำหนัก และทำคะแนนได้สูงสุดถึง ห้าจุดแปดสี่ คะแนนด้วยซ้ำ และถ้าเปรียบเทียบความแข็งแรงแล้วแล้วก็ก็เทียบได้กับหลังคาของรถกระบะของยี่ห้อ Ford เลยนะครับ และถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ทั่วไปของค่ายอื่นนะครับ มีคะแนนต่ำกว่าเทสลามากไปถึง ห้าจุดห้า ด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วข้อดีของเจ้าหลังคากระจกนะครับ มันสามารถลดแรงกระแทกได้ดีกว่าหลังคาทั่วไปอีกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไป เวลาโดนชนด้านข้าง จะซับแรงไว้แค่จุดๆเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าแตกขึ้นมานะครับ ข้อเสียของเทสลาก็คือหลังคาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างสูงนั่นเอง และข้อดีที่ทำให้เจ้า Tesla Model สาม มีความปลอดภัยอีกนั่นก็คือจุดศูนย์ถ่วงที่มันต่ำกว่าทั่วไป และแบตเตอรี่ทั้งหมดของเจ้าโมเดล สาม นะครับจะอยู่ใต้พื้นรถนะครับ และทำให้น้ำหนักทั้งหมดถูกถ่ายมาไว้ที่พื้นรถเป็นหลัก ก็เลยจะแตกต่างกับรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วๆไปนะครับ แล้วยังบวกกับน้ำหนักของเจ้ามอเตอร์คู่นะครับ รวมกันแล้วมากกว่า หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมด้วยซ้ำไป ซึ่งทำให้เวลาเกิดการชนโอกาสที่จะพลิกคว่ำเนี่ยมีได้น้อยมากๆนะครับสำหรับเจ้า Tesla Model สาม Active Safety ดูกันไปแล้วนะครับ มาดูด้าน Passive Safety กันบ้าง ระบบความปลอดภัยของ Passive Safety นะครับ รถยนต์ทั่วไปที่แบรนด์ราคาสูงๆก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้า Passive Safety ของ Tesla Model สาม เนี่ยมันแตกต่างนั่นก็คือระบบ Auto Pilot ของเจ้า Tesla นั่นเองครับ แน่นอนว่า Auto Pilot จะมีการประมวลผลสิ่งที่อยู่รอบข้างของตัวรถอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเปิดใช้งานหรือว่าไม่เปิดใช้งานก็ตามนะครับ ระบบ Auto Pilot นี้จะทำให้เจ้าของรถเนี่ยรอดจากสถานการณ์คับขันนะครับ อย่างที่เคยเจอมาในคลิปหลายๆคลิปนะครับ และด้วยระบบความปลอดภัยทั้งสองแบบนี้นะครับทำให้เจ้า Tesla Model สาม ได้รับการันตี ห้า ดาวความปลอดภัยจาก เอ็น เอช ที เอช เอ เจ้า Tesla Model สาม นี้จะทำให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัย มีโอกาสบาดเจ็บน้อยที่สุด หากเกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ ส่วนการทดสอบของสถาบัน ไอ ไอ เอส เอส นะครับ ก็ได้รับการันตีความปลอดภัยคะแนนสูงสุดจนถึงขั้น Top Safety Pick Plus เลยนะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเจ้า Tesla ไม่ได้เน้นแค่เทคโนโลยีในตัวรถนะครับ แต่ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอีก เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชาว Easy Car จะตัดสินใจซื้อรถยนต์สักคันก็คงต้องเลือกให้ดีนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ชาว Easy Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ